เออ ไปหาน้อง เซตนี้อะไรวะ ผมลืม เดี๋ยวก่อน เสร็จสิ้นขอบคุณครับ แมป อันนี้คือ เรเชลราชาโจรสลัดอ๋อเราต้องไปช่วยลูฟี่เวอร์ชันผู้หญิงก่อนนะครับ ไปช่วยเหรอวะไปช่วยหรือไปตีวะ นั่นสินะช่วยหรือไปตีกันนะ รู้สึกว่าได้ยินเสียงน้ำทะเลคิดเองหรือเปล่า เอาละไปปล้นสะดมให้เต็มที่เลย ยับกัปตัน เรเชลเจ้าไปกดสวิตช์ซะ กัปตันจะปล้นบ้านคนบริสุทธิ์อีกแล้วเหรอ อ่า หมายความว่าไงนะ ก็ ปล้นเกาะสมบัติ หรือสู้กับคราเคน เมื่อไหร่เราจะทำอะไรแบบนั้นกันล่ะอืม เกาะสมบัติคราเคน คราเคนกันเหรอเราเล่นหรือไง เกาะสมบัติเกาะที่มีแต่ขนม หลักเป็นไงอืมเฮ้เจ้าเด็กใหม่ตลกสมัญญาติ อืม ล้อเล่นงั้นเหรอ ถ้าเป็นโจรสลัดอ่านนะเลเชล ยับกัปตัน ไม่มีเวลามาล้อเล่นที่ทำงานที่ต้องทำซะ สีหน้าผิดหวังจัดอะเลเชลคำตอบล่ะ ยับกัปตัน อันนั้นไม่ได้นะ เอาคืนมานะ ทำดีมาก เลือกของราคาแพงมาซะ ยับกัปตัน เลเชลเจ้าตามข้ามาซะ โอ้เลเชลไม่ได้ต้องการจะทำแบบนี้ เธอต้องการจะตามหาวันพีซ สู้ได้ไหมอ่ะ ใครน่ะ อัศวินโอเค
よし。
ขอบคุณท่านอัศวิน ไม่มีคำว่าใจดีงั้นเลย เรเชลเธอน่ะเป็นคนดีนะฉันรู้
これで。
ถึงเธอจะเออเออก็ไม่หน่อยก็เถอะนะ เชี่ยอะไรเนี่ย เจอพวกคนแคะน่ารำคาญ ตัดไฟเดี๋ยวนี้ กัปตันเราจะเป็นต้องขังพวกชาวบ้านไว้ด้วยเหรอก็แค่ ก็แค่ ก็ก็แค่ เออเตะข้าเลยงั้นหรือ ฮ่าฮ่าฮ่าอย่าพูดอะไรน่ากลัวแบบนั้นสิ ฮ่านั่นสินะ อืมใช่ ถ้าฆ่าพวกนั้นหมดแล้วก็ ข้างหน้าจะไม่มีของให้ขโมยแล้วนะสิโอ้ยเชี่ยเอ้ย หรือเจ้าอยากจะฆ่าซะตอนนี้เลย ไม่ละกัปตัน จะช่วยเปิดที นกหู พบคนผ่านผ่านพาไปหาผิด ขอบคุณท่านอัศวิน ครับ หนีไปซะ ข้างบนจะวิ่งไปได้แฮะ ถ้าสมบัติเพียงหนึ่งชิ้นของแบบนี้ขอบคุณครับ เคลียร์แล้ว ที่เหลือน่าจะได้เลเชลเป็นพวกนะครับพาเลเชลไปอยู่บนนครลอยฟ้าดีกว่า เป็นใครเนี่ย ถ้าตัวสลัดตัวสลัดเคราเทา ไม่ใช่หนวดดำ ไม่ใช่หัวแดง แต่เป็นเคราเทาพ่อ จะจะพวกนี้เป็นเด็กๆนะเอ๊ะใช่เด็กที่เราไปช่วยปะวะโอ้ น่ารำคาญจริง เป็นอะไรไหม ที่โกดังตรงนั้น อ่ะฮะ ยาจะบอกว่ามียางั้นเหรอ อะไรเนี่ยเจ้าไปเอายามาให้เหรอเจ้าจะไปเอายามาให้เหรอถนัด เอ่อถนัดจะเป็นนางพยาบาลมากกว่าตัวสลัดหรือไงอ่ะข้าข้า อย่าเสียเวลานะ กำกืนฝืนทน ไม่ใช่ว่าทำแบบนี้มาตั้งหลายครั้งแล้วยังไม่ชินเรื่องไงวะเลเชล ยาที่โกดังตรงนั้น ทำไมวะตัวเซียนเหรอแดกแล้วหายเลยอย่างนั้นหรือ ยาที่โกดังตรงนั้น กูควรจะดันยังไงเนี่ย เกือบโง่แล้วอีกนิดนึง โพชั่น เก็บไปกินเองได้ไหมเนี่ย ขขอบคุณ ถ้าเป็นไปได้แล้วก็ช่วยลูกของข้าทีครับ กูต้องรับจบอยู่แล้วนี่นะ อ่ะ โอเค แม่ part นี้มันไม่จบง่ายๆเว้ย เดเชลมาอยู่พวกเราดีกว่าทำความดีนะ กัปตัน มีผู้บุกรุกกำลังเข้ามาใกล้ฐานทัพ เราดูเราถูกสะกดรอยน่ารำคาญซะจริง ใครก็ได้จัดการที จัดการด้วยไปถึงข้ากันเหรอ ใช่ถ้าเจ้าจัดการได้เรียบร้อยแล้วก็เลือกของที่ปล้นมาที่เจ้าต้องการได้เลย <laughs> กัปตันงั้นขอเลือกเจ้าเด็กพวกนั้นได้ไหมหมายความว่าไงวะ โอ้ดีนี่กัปตันข้าจะไปเองหมายความว่าไงวะ กัปตัน ข้าข้าจะจัดการเอง เรเชล ผิดคาดนั้นเนี่ย ที่เจ้าเสนอตัวดีข้าจะให้โอกาสเจ้าทำให้ดีล่ะ ยับกัปตัน กูจะพากแต่ผู้ชายแล้วนะไม่ไหวละ พ่อ อยากจะอยากจะเปลี่ยนเสียงให้ท่านอยู่แล้วนะแต่แบบ สมองอะฮะ ลังโจรสลัด ถ้าข้าใช้อันนี้ ทำให้กลัวแล้วก็คงเพ่นไปเลยใช่ไหม อะอะไรกัน เจ้า ถ้าไม่อยากเห็นอะไรน่ากลัวก็กลับไปซะ อะไรของมึงเนี่ย ว่าจะหยิบไปปาหน้ามันซะหน่อยนะครับไม่รู้จะมีหินอยู่ตรงนี้จริงๆ ฮึบข้าไม่ได้จะผ่านข้าไม่ได้จะให้เจ้าผ่านมาเลย ครับ อ่าฮะ ไม่ได้ไม่ได้วะอันนี้ก็ได้ ติดมันแฮะ โอ้ โอเคเข้าใจละ มามา หรือเขาจะผิดวะ ใช่ว่าลงไปช่วยดันเหรอวะ ไม่ใช่ แล้วให้กูทำอะไรอ๋อกดคุยหรือเปล่าเออ อะไรกันมาตรงนี้ได้ยังไงก็อย่างที่มึงเห็นนั่นแหละ เจ้าพอแค่นี้แล้วกลับไปซะ ข้าขอเตือนเป็นครั้งสุดท้าย ครับ คนจะดีอย่างเธอนะนะทำเรื่องเลวร้ายไม่ได้หรอก ถ้ากูเหยียบกูจะต้องดันใหม่ไหมเนี่ยอ่ากูว่าแล้วเชียวไอ้เปรต โอเคแต่มันไอ้นี่ไปแล้ว อะไรของมึงนะ จับขังอย่างนั้นเหรอ ขอโทษนะ แต่ไม่ใช่ตรงนั้น ที่ตกลงมาเมื่อกี้เนี่ยทั้งหมดคือดินระเบิดโอ้ เข้าใจไหมว่าหมายถึงอะไร ไม่หรอก ถ้าแค่จุดไฟแล้วก็มันจะระเบิดใหญ่โตเลยล่ะอืมเพราะฉะนั้น ก็พูดมาซะว่าเจ้าจะกลับไป เดี๋ยวเขาจะยอมปล่อยไป เราช่วยเหลือเด็กๆ น้อยเจ้าข้าไม่ได้ล้อเล่นนะ ข้าจะจุดไฟของจริงนะ ข้าดูเหมือนโกหกอยู่หรือใช่มึงเป็นคนดี ดีงั้นข้าจะโชว์ให้ดู ดูซะ ที่ถือนี่คือดินระเบิดของจริง ขอร้องล่ะพูดออกมาสิว่าจะกลับไป เจ้าไม่รักชีวิตตัวเองเลยหรือไง อ่า โอ้ย จริงๆเลยนะดื้อชะมัดญาติ ทำอะไรน่ะ มาเก็บขวานด้วยกันสิ ตอนนี้แหละพักเลย ดีละอีกนิดเดียว ใช่ไหมต้องทำทำไม่บอกตอนนี้แหละอ่ะโอเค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 คลิกเมาส์ลากๆ ถ้าไม่รู้นี่คือตายใช่ไหม เฮ้ยเจ้านี่มัน ตายอยากตายมากหรือไง เจ้าโง่เขลายังไงก็ควรมีขอบเขตบ้างนะเจ้าโง่เขลายังไง เฮ้อ ขอโทษ ไม่หรอกจะไม่ทำอะไรผิด กลับเท่มากซะอีกเชียร์ ทั้งเสี่ยงชีวิตช่วยเด็กๆออกมา ข้าเองก็อยากผจญภัยเท่ๆแบบนี้บ้างตอนที่ได้เป็นโจรสลัด แต่เรื่องที่ได้ทำเอ่อตั้งแต่เข้ามาในกลุ่มโจรสลัดนี่แหละ มีแต่ปล้นหมู่บ้านแล้วก็ทำร้ายผู้คน หรือการเป็นโจรสลัดก็คืออะไรแบบนั้นน่ะเหรอ โจรสลัดต้องมีความมั่นใจโจรสลัด ต้องชอบผจญภัยโจรสลัดต้องมีคุณธรรม อืม ต้องมีไหมวะ ไม่รู้เว้ยต่อสีเขียวแล้วกัน ต้องชอบผจญภัย โจรสลัด ใช่ที่ข้าเคยอยากเป็นโจรสลัดก็แบบนั้นแหละเออเนาะเออตอบถูก กุหลาบแดงน่ะไม่เหมาะกับการปล้นสะดมหรือลักพาตัวหรอกนะ กลับกันควรช่วยเหลือเด็กๆต่างหากอืม เพราะข้าคือหญิงสาวที่จะกลายเป็นราชาโจรสลัด ไปช่วยเด็กๆกันเถอะ ไม่ไม่ไม่ใช่ว่าจริงๆแล้วปิดตาข้างหนึ่งอยู่อย่างนั้นเหรอ ถึงจะบ้องบ้องเถอะนะ อ๋อ แล้ว อ๋อ โอเค อ่าฮะ มัด
あなたには無理です。
เลเชล เธอเล่นงัดพวกเดียวกันไม่เลี้ยงเลยนะอดีตพวกน่ะ
これぐらいお手の物よ。
ว้า <laughs> ทุกคนทำดีมาก เหลือแค่รอให้เรเชลจัดการผู้บุกรุกสำเร็จ แล้วกลับมา จากนั้นเราก็จะเพ่นออกจากหมู่บ้านชนบทนี่ ฮู้ฮู้ดวงดีจังนะกัปตัน เรเชลนี่มันเกิดอะไรขึ้น หรือว่าเจ้าคิดจะทรยศกลุ่มโจรสลัด นี่เจ้ากล้าเล็งปืนหาข้างั้นเหรอ ข้าไม่อยากจะปล้นชิงทรัพย์อยู่ภายใต้คำสั่งของท่านอีกต่อไป เพราะสิ่งที่ข้าอยากจะทำไม่ใช่การปล้นหรือลักพาตัว ปล่อยพวกเด็กๆเดี๋ยวนี้ อืมกล้าเลือกแบบนั้นแล้วล่ะก็ถ้าเลือกนะ ข้าจะทำให้เจ้ากลายเป็นอาหารฉลาม เล่นแม่งเลย
これぐらいお手の物よ。
ก็แค่วอร์มร่างกายเองนะ ว้าวพี่สาวกุหลาบแดงช่วยพวกเราล่ะ พี่สาวขอบใจนะ พวกเจ้าปลอดภัยใช่ไหม พวกเราปลอดภัย แต่หิวข้าว หิวข้าวใช่ไหม งั้นรีบกลับบ้านกันเถอะ พี่สาวจะเป็นคนไปส่งเอง เด็กๆ ไม่ได้บาดเจ็บตรงไหนใช่ไหมเป็นยังไงบ้างกลัวมากหรือเปล่า พวกเราไม่เป็นไร อืมพวกพี่ๆช่วยเราไว้ล่ะ อืมเดี๋ยวก่อน คนคนนั้นมัน โจรสลัดที่ลักพาตัวเด็กๆไปนี่นะ ใช่แล้วข้า ไม่ใช่นะพ่อ พี่สาวคนนั้นช่วยเรา ช่วยงั้นเหรอ พี่สาวขอบใจนะ ข้าก็อยากโตขึ้นเป็นโจรสลัดเท่ๆแบบพี่สาว เท่เหรอข้าน่ะเหรอ ใช่แล้วเท่สุดๆไปเลย ปล่อยพวกเด็กๆเดี๋ยวนี้ ข้าเท่ ข้าเท่เจ้าเป็นอาหารฉลาม พี่สาวพี่สาว ทำยังไงถึงจะเป็นโจรสลัดเท่ๆแบบพี่สาวได้เหรอ เออเอ๊ะโจรสลัด โอ้โหอยากเป็นโจรสลัดงั้นเหรอ จำไว้แค่อย่างเดียวก็พอแล้ว ชอบผจญภัยอยู่เสมอ อืม ข้าจะไม่ลืม ปวดหัวจริงๆอะ ข้าเองก็จะเป็นโจรสลัดแบบพี่เรเชล โจรสลัดเท่ๆ ปวดหัวเลย ระวังเดี๋ยวก็กลับมาล้มหรอกเดี๋ยวก็ล้มหรอกโอเค ท่านสวินขอบคุณมากนะ พวกเด็กๆเนี่ยแม้แต่สถานการณ์แบบนี้ก็ช่าง ครับ ดูแลลูกๆให้ดีล่ะ ไปละ เดี๋ยวก่อน อะไรวะ อย่างวะ ข้ายังไม่ได้กล่าวขอบคุณ เลย ถึงข้าเอ่อถึงข้าจะไป คำสั่งของตำรวจมาแล้วเอ่อแต่การผจญภัยของจริงน่ะเพิ่งเริ่มต่างหาก เพิ่งเริ่มเท่านั้นแหละ ทั้งหมดก็เพราะคำแนะนำของเจ้าขอบใจนะ ด้วยความยินดีเจ้าเคยบอกว่า เอ่อกำลังผจญภัยอยู่ใช่ไหม ข้าตระหนักได้จากเอ่อเครื่องจากเรื่องในครั้งนี้ว่าการเป็นโจรสลัดที่แท้จริงได้ ต้องมีพันธมิตรที่ดีแปลกๆนะ ถ้าได้ร่วมทางไปกับเจ้าก็ต้องมีแต่การผจญภัยที่สนุกสนุกแน่
สวัสดีครับ
ว่าไงล่ะไม่อยากผจญภัยกับข้างั้นเหรอ แย่ละ นี่ฉัน Discord ขออภัยคุณผู้ชมนะครับผมปิดไมค์หูฟังไว้เมื่อกี้เป็นน้องใน Discord ทักมานะครับนะ ขออภัยน้องที่ อยู่ทักมาด้วยนะพี่ยังตอบไม่ได้พี่อ่านคลิปอยู่ ไม่ได้เถอะฉันลืมเป็นความผิดพลาดของผมเองนะครับนะ อืม ฟังด้วยล่ะเรียเชล อ่าจะว่าไปได้การ์ดมาตั้งนานแล้วนะ
海賊ブームは来るよ。
หญิงสาวที่จะเป็นโจรสลัด โอ้ part นี้มันหนึ่งชั่วโมงแล้วนะ
退屈ね。
คุณผู้ชมผมว่า
まあ、
part แยกกันนี้ผมคงต้องทำแยกกันละคงรวมกับ
選択肢としては悪くない。
part หลักไม่ได้นะครับนะ เอาละในเมื่อ part นี้เป็น part ในการผจญภัยแล้วมันก็นานใช้ได้นะครับนะคุณผู้ชมเพราะงั้น จะทำเป็น part แยกอะนะ แค่ดันหลัก ก็นานแล้วนะครับ เอาละ สามสหายเล่นซ่อนหา แผนการรบกำลังจะเริ่มแล้วแท้ๆคู่หูข้าหายไปไหนเนี่ย ไม่รู้โว้ย ถ้าสงครามจบแล้วข้าจะรับสืบทอด กิจการของครอบครัวและเปิดร้านขายผักเล็กๆครับ ตามสบายเลยครับ ข้าเข้าร่วม ที ดี เอฟ แต่ข้ากลัวการต่อสู้ ที่นี่ไม่มีวงดนตรีทหารบ้างเหรอ มันสกิปไม่ได้เหรอ ข้ามันจะให้เลือกร้องเพลงน่ะอ๋อ ตัวพลังเสียง ว่าไงเด็กน้อย ข้าคือเรด แห่งทีทันเรนเจอร์ ไอเด็กนี่ ข้าคือเรดแห่งทีทันเรนเจอร์ อะไรของมึง ถ้านับว่าเป็นอัศวินเวเดอร์เจ้าก็ไม่เลวเลย ข้าจะสะกดรอยตามและสืบหาฐานทัพของพวกมันให้เอง อ่ะเอาเข้าตี้กูมาเฉย อ๋อ ไอเด็กหือมอย ว้า หาข้าเจอจนได้ ท่านกรีนแห่งทีทันเรนเจอร์ผู้เชี่ยวชาญด้านการพรางตัวจะเป็นพันธมิตรของเจ้าให้เอง มึงเล่นซ่อนแอบกันตรงนี้เองสินะ พ่อแม่ก็เป็นห่วงมึงรู้ไหมเนี่ย ฟาดดากดีไหมเนี่ยเฮ้ย โอ้โรมิโอทำไมท่าน จึงชื่อว่าโรมิโอกันนะ ที่รักถ้านั่นเป็นความต้องการของเจ้าข้าจะไม่หนีไปไหนและจะสู้จนตัวตาย อะไรวะ เอาละเหลือเด็กอีกคนหนึ่งเป็นสีอะไรกันนะ เชี่ยคนเยอะจุง จะซ่อนอยู่ในถังก็ได้ ทำไมเป็นแบบนี้ล่ะ หยิกแก้มเอ่อ อยากจะมาอยู่ในที่แบบนี้เนี่ยนะ แต่ไอ้เปรตสองตัวที่ตามหลังผมมาก็ก็เด็กนะ มีอะไรให้คนแก่อย่างข้าช่วยงั้นเหรอ โอ้โห ข้าเขาเรียกพวกเด็กๆไม่ได้แล้วล่ะ จะบอกว่าแม่เจอสินะ นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย ข้าไม่เห็นเลยนะอ่าฮะ กำลังหาอะไรอยู่เหรอ ดึงผมแม่งเลยไหมถามว่าเห็นเด็กผ่านมาแถวนี้บ้างไหม ข้าไม่รู้เรื่องเด็กๆเลยอ่ะ นั่นมันเรื่องอะไรกันเนี่ย ข้าไม่เห็นเลยนะ อยู่ไหนวะ หรือก็ต้องลองทำอะไรแปลกๆดูอย่างนั้นเหรอ วัด การปลอมตัวของท่านบูแห่งนีทันเรนเจอร์อาจารย์การปลอมตัวน่ะเออสมบูรณ์แบบแท้ๆ เหตุผมเหตุผลที่ผมดึงออกนะครับเออดึงผม คนแก่นะครับ เออ เพราะผมอยากรู้ว่า มันมีให้ดึงผมหลายคนใช่ไหม ถ้างั้นดึงผมคนแก่หรือที่เรียกว่าดึงงอกน่ะ มันจะเป็นยังไงกันนะผมก็เลยลองดึงดู ไม่ได้คิดหรอกว่าจะเจอเด็กนี่ ขอบคุณจริงๆหาเด็กๆให้ข้า เออมาเร็วเจ้าพวกตัวปัญหาทั้งหลาย เออ ไม่นะเจ้าไปทำแบบนี้ไม่ได้เออแต่ว่าเจ้าเป็นแบล็คแห่งทีทันเรนเจอร์และคอยปกป้องความสงบสุขของหมู่บ้าน พวกเราจะไปจากที่นี่ได้อย่างสบายใจน่ะไม่ได้กลัว เจ้าพวกนี้ ข้าจะเป็นแบล็คแห่งทีทันเรนเจอร์ ไม่มีทางเลือกสินะ ทำจริงๆด้วย ผมว่าปกป้องใช่หรือเปล่านะ ดูนี่สิตรงนี้มีผู้ใหญ่เรียกตัวเองว่าทีทันเรนเจอร์ด้วยล่ะ ข้าขอโทษเทพบุตรด้วยแล้วขอบคุณอีกครั้ง บางทีเด็กๆพวกนี้อาจจะต้องโดนไม้สักหน่อย กวนตีนจริงๆเลย ครั้งนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับนะแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้า บ๊ายบายนะครับ